ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาไปดูมะเขือเทศพันธุ์สีม่วงนะคะซึ่งเป็นม่วงเข้มแล้วก็เป็นหนึ่งในตระกูลของมะเขือเทศพันธุ์สีดำนะคะที่สวนของเราปลูกแล้วก็ ปลูกในกระถางแล้วก็กางมุ้งนะคะซึ่งมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแล้วเราไม่ใช้สารเคมีเช่นยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าหรือยากำจัดวัชพืชนะคะทางสวนของเราจะไม่ใช้เลยนะคะเพราะว่าเราดูแลมะเขือเทศของเราเองด้วยแล้วก็รับประทานด้วย ทุกท่านจะได้มั่นใจว่า ปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพจริงๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีม่วงนะคะเริ่มม่วงขึ้นนะคะแต่ว่ายังไม่ ถึงกับแก่จัดนะคะเพราะว่าถ้าแก่จัดลูกเขาจะโตมากกว่านี้นะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศในโรงเรือนทั่วๆไปนะคะ มะเขือเทศนะคะสามารถที่จะปลูก หลายสีนะคะแล้วหลายสายพันธุ์ในมุ้งเดียวกันได้เลยหรือในโรงเรือนเดียวกันได้เลยนะคะ เห็นไหมคะอันนี้ลูกจะ เริ่มใหญ่ขึ้นนะคะสีของเขาก็จะเข้มมากขึ้นนะคะหลายท่านไม่เคยเห็นนะคะว่าเอ๊ะมะเขือเทศสีดำหรือมะเขือเทศสีม่วงนะคะเป็นยังไงนะคะวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน หลายๆสายพันธุ์นะคะที่ทางสวนของเรานั้นได้ปลูกนะคะ ก็จะส่องนะคะ <laughs> เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาปลูกมะเขือเทศเราก็จะคอยตรวจตานะคะดูความเรียบร้อยนะคะ ค่ะเวลาเดินเข้ามาในโรงเรือนนะคะเราก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่า ช่วงนี้นะคะเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากนะคะ ที่สวนก็จะปลูก หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะแต่ว่าเราจะคัดเลือกสายพันธุ์ที่มีประโยชน์แล้วก็ให้คุณค่าทางด้าน สุขภาพนะคะแล้วก็มีสารสำคัญที่ดีต่อสุขภาพมากนะคะ ก็จะเอาไปผลิตแปรรูปนะคะเป็นน้ำมะเขือเทศนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพรวมถึงเครื่องสำอางด้วยนะคะ เดี๋ยวชวนไปดู ด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ต้นมะเขือเทศนะคะบางสายพันธุ์นะคะเขาก็จะสูงประมาณเกือบ3เมตรนะคะหรือ3เมตรกว่าก็มีนะคะอยู่ที่การดูแลนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ออกดอกนะคะมุงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ จะดกมากนะคะแล้วก็จะเป็นตระกูลผลเล็กอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปแอบชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลเชอร์รี่ส่วนหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์ของตระกูลสีดำเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างจะ พันธุ์หนักนิดนึงนะคะปลูกพร้อมกันนะคะแต่ว่าจะให้ผลผลิตที่ช้ากว่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็ไปรอลุ้นนะคะว่าเป็นยังไงนะคะแต่อันนี้ถ้าดูจากรูปทรงแล้วก็ใบแล้วก็จะเป็นตระกูลของ สีดำเลยรูปกลมนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ช่วงนี้ถ้าพอมีเวลาบ้างนะคะก็จะต้องมาไล่จัดระเบียบแล้วก็ มัดนะคะผูกโยงนะคะให้เขาขึ้นไปอยู่ตรง บริเวณราวนะคะซึ่งทำด้วยโครงเหล็กก็จะแน่นหนามากขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยววันอื่นหรือโอกาสหน้านะคะจะพาไปชม สายพันธุ์อื่นแล้วสีอื่นอีกนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ